ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita สวัสดีทุกท่านจากทางตอนใต้ของอิตาลีค่ะ บ้านที่เครมาทางตอนเหนือของเราเนี่ยอยู่กันแบบคอนโดมิเนียมนะคะ จะมีพื้นที่ส่วนกลางค่ะเอาไว้เก็บพวกขยะ และในทุกวันค่ะก็จะมีพนักงานเอาขยะออกไปทิ้งข้างนอกให้นะคะ ไม่ต้องจำเลยค่ะว่าวันไหนเป็นวันทิ้งขยะอะไรกระดาษหรือว่าพลาสติก แค่มีหน้าที่เอาขยะจากในบ้านของเราไปเททิ้งรวมที่ถังใหญ่ที่ห้องเก็บขยะ แต่พอมาอยู่บ้านเดี่ยวของตัวเองค่ะ แบบไม่มีแม่บ้านนะคะ วันแต่ละวันเนี่ยเราก็ต้องจำ หลังๆใช้เทคนิคลอกจากเพื่อนข้างบ้านค่ะ วันนี้วันขยะอะไรข้างบ้านเอาถังอะไรมาวาง เราก็ตั้งวางตามเขา สมัยเด็กๆลอกการบ้านเพื่อน โตขึ้นมาก็ลอกคนข้างบ้านค่ะ และเพื่อความเป็นระเบียบของบ้านนะคะ เราก็เลยมีถ้ำเก็บขยะ ขยะพลาสติกที่เปื้อนเศษอาหาร เราก็ต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าจะเก็บได้นาน ถ้าปล่อยทิ้งให้สกปรกเนี่ยเดี๋ยวบ้านจะสกปรกเลอะเทอะแล้วก็มีกลิ่น รวมไปถึงปัญหารบกวนจากแมลงด้วยค่ะ บ้านนี้ขยะเยอะสุดก็น่าจะเป็นขวดแก้ว ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงค่ะ เพราะว่าทางตอนใต้เนี่ยรถขยะที่จะมาเก็บขวดเนี่ยเขาจะมาทุกๆสองอาทิตย์ อาทิตย์ก่อนเนี่ยลืมเอาถังไปตั้งหน้าบ้านค่ะ มันเลยทำให้อาทิตย์นี้เนี่ยเรามีขยะขวดแก้วเนี่ยล้นถังขยะเลย ถนนนี้น่าจะมีแค่บ้านเราค่ะที่ขยะขวดแก้วนี่เยอะมากๆ เต็มถังตลอดตั้งหน้าบ้านแต่ละทีนี่แอบเขินค่ะ คนข้างบ้านน่าจะแอบสงสัยแล้วค่ะว่าบ้านเราเนี่ยเปิดเป็นบาร์หรือเปล่า หรือว่าเปิดเป็นร้านอาหารทำไมถึงมีขวดเยอะขนาดนี้ กลางวันเฟเด้ทำงานหน้าที่ดูแลบ้านก็เป็นหน้าที่ของเราค่ะ ตอนนี้เฟเด้กลายเป็นคนที่ไม่รู้แล้วค่ะว่าอะไรอยู่ตรงไหน เพราะไม่เคยแยกขยะเองเลย และมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะที่ถามเข้ามาว่า ถ้าอยากจะมาแคว้นปุญญาที่ไหนที่มีชายหาดในเมือง มีเมืองสวยร้านอาหารอร่อย เดินทางง่ายสามารถเที่ยวคนเดียวได้ปลอดภัย อยากจะขอแนะนำเมืองนี้เลยค่ะ โอตรานโต สามารถเล่นน้ำได้รอบเมืองเลย มีทั้งโซนที่เป็นชายหาดทราย แล้วก็พื้นที่เล่นน้ำใสกิ๊กแบบนี้เลยค่ะ ส่วนโซนเมืองเก่าเนี่ยก็มีร้านน่ารักน่ารักอยู่เยอะเลย มาแวะทานข้าวเที่ยงกันที่ร้านนี้ค่ะ เป็น bistro ง่ายๆ มีอาหารพื้นเมืองให้ลอง ราคาน่ารักแล้วก็บริการแบบ self-service ค่ะ หน้าร้านเนี่ยดูไม่ออกเลยนะคะว่าภายในเนี่ยมันจะสวยแบบนี้ ลักษณะที่นั่งนี่จะค่อยๆหลั่นลดเป็นขั้นบันได อากาศไม่ร้อนค่ะ เพราะว่ามีลมโฟอยู่ตลอดเลย อีกด้วยร่มเงาจากต้นไม้ มันเลยทำให้บรรยากาศดูน่ารักขึ้นมามากเลยค่ะ เพิ่งจะทราบเป็นความรู้ใหม่อีกเหมือนกันค่ะ เมนูลาซานญ่าที่นี่เนี่ยเขาจะทานกับไข่ต้ม ที่ร้านนี้มีเมนูนี้ให้ลองชิมนะคะ เดี๋ยวมาลองทานดูว่าลาซานญ่าพิเศษแบบใส่ไข่ต้มเนี่ยรสชาติเป็นยังไง ของเฟเด้เป็นลาซานญ่ามะเขือม่วงค่ะ เบสเนี่ยใช้ซอสมะเขือเทศเหมือนกัน ลาซานญ่าที่อิตาลีเนี่ยแปลงร่างได้หลายรูปแบบมากๆเลย
As a team.
อี พี ก่อนๆเนี่ยแป้งรีวิวเมืองนี้ไว้แล้วค่ะ เป็นเมืองที่อยู่ใกล้บ้านเราก็เลยแวะมาบ่อยหน่อย หลังอาหารเที่ยงเสร็จแล้วเนี่ยเรามาแวะดื่มกาแฟเพื่อช่วยย่อยกัน บาร์หรือว่าร้านกาแฟที่นี่นะคะ ถ้าเป็นทางตอนใต้ของอิตาลีเนี่ยเวลาไปสั่งกาแฟเนี่ยเขาจะเสิร์ฟน้ำเปล่าให้ด้วย เสิร์ฟให้ฟรีแบบไม่ต้องขอเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นทางตอนเหนือเนี่ยเขาจะไม่เสิร์ฟมาคู่กับน้ำเปล่าค่ะ ลูกค้าจะต้องเอ่ยปากขอเอง วันนี้นะคะเป็นวันหยุดก็มาทะเลอีกแล้วค่ะ ไปแวะทานข้าวมาที่ออตรันโตนะคะแล้วเฟเด้ก็เลยบอกว่า เอ๊ะ เราไม่มีกิจกรรมอะไรทำ ตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้ง แต่ว่าตอนนี้คือน้องอยากไปทะเลค่ะ ทะเลอีกแล้ว ทะเลทุกวันเลย ตอนนี้คือถ้าจะเปลี่ยนชื่อจากแป้งนะคะ อยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นน้ำตาลมาก เพราะว่าตอนนี้คือสีน้ำตาลทั้งตัวเลย เริ่มเข้าสู่เดือนสิงหานะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปเลยค่ะ วันศุกร์ที่แล้วนะคะ ก็คนอิตาเลียนนี่เขาเริ่มไม่ทำงานกันแล้วค่ะ เริ่มลาหยุดพักร้อนนะคะ ไปทริปไม่ทำงานกันแล้วค่ะ ร้านค้าก็จะเริ่มปิดนะคะ ลุงร้านขายขนมปังก็บอกว่าจะปิดในช่วงเดือนสิงหาเหมือนกัน ถ้าใครไปมิลานช่วงเดือนสิงหานะคะ ก็จะเจอแต่นักท่องเที่ยวค่ะ เพราะว่าคน local นะคะ ร้านค้าร้านอาหารเนี่ยก็จะปิดหยุดไปพักร้อนกัน
Moi, j'ai jamais vu.
วันนี้เรามาเปลี่ยนที่เล่นน้ำกัน ยังเป็นทะเลใกล้ๆบ้านที่ใกล้กับเมืองเลกเช่อยู่ แต่สวยมากค่ะ แล้วก็เป็นแหล่งโบราณคดีด้วย มีการค้นพบเครื่องปั้นดินเผา หลักฐานอารยธรรมที่มีคนอาศัยอยู่ มีการสร้างวิหารเพื่อสักการะเทพเจ้าด้วยค่ะ ทางเดินที่จะลงไปเล่นน้ำเนี่ยมีอยู่สองทางนะคะ ทางที่หนึ่งคือเดินลงบันไดหิน ที่มีการแกะหินให้เป็นรูปบันไดให้เดินลงไปเล่นน้ำได้แบบง่ายๆ แต่ก็ชันแล้วก็อันตรายค่ะ ลื่นมากๆด้วย ส่วนอีกทางก็คือกระโดดลงไปจากตรงนี้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสูงมากๆ ไอเราที่นั่งอยู่บนบกนี่ก็กลัวหัวใจจะวาย
Right sì, tipo
เสียดายนะคะไม่มีกล้องกันน้ำค่ะ ถ้ามีกล้องที่กันน้ำได้นี่อยากจะเอาไปถ่ายให้ดูด้วย แป้งกับเฟเดเนี่ยว่ายไปไกลมากเพราะว่ามีห่วงยาง เล่นน้ำทะเลที่นี่ไม่มีเบื่อเลยค่ะ เพราะว่า landscape สวยมากๆ ว่ายน้ำไปด้วยดูโพรงหินธรรมชาติไปด้วย สวยเหมือนธรรมชาติไม่ได้ทำแต่ว่ามีคนตั้งใจทำเลยค่ะ
Otra vez insieme. Sí, no, no te puedes quedar. Tienes que tirarte. No, no me seas mierda.
Pas venu de tout là-bas pour rien. Non,
Está- están grabando, bro.
Uh, está grabando, madre mía.
Hostia, eh.
Andare insieme. Wow.
Venga, los tres. A la de tres.
A la tres.
Una. ¿Va? Una.
No, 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 Espera, espera.
Bro, bro, bro. Tío.
Prego, prego.
Venga, una, dos.
Olé.
วันนี้งดกินข้าวกันที่บ้านค่ะ เพราะว่าขี้เกียจกันทั้งคู่ มาแวะกินอาหารประจำชาติของคนอิตาลีกันสักหน่อย ส่วนคนไทยอย่างเราเนี่ยก็แอบสั่งน้ำมันพริกมาด้วย ประหนึ่งกินข้าวผัดแล้วสั่งพริกน้ำปลามา อะไรก็ช่างต้องกินเผ็ดไว้ก่อนค่ะ เฟเด้สั่งเป็นพิซซ่ามาการิต้า พิซซ่าหน้าคลาสสิก ที่มีสีสันลักษณะเหมือนธงชาติอิตาลี เป็นพิซซ่าจานแรกค่ะ หรือว่าหน้าแรกที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเลยนะคะ พิซซ่ามาการิต้านี่จะมี สาม สีค่ะ สีเขียวจากใบบาซิลิโค
It's very good.
สีแดงจากซอสมะเขือเทศ แล้วก็สีขาวจากชีส ทำให้เหมือนธงชาติอิตาลีเลย
Yeah, I really um, the pasta is very light.
ส่วนพิซซ่าที่แป้งสั่งมาเนี่ยหน้าตาเหมือนธงชาติประเทศอะไรไม่รู้นะคะ มีลูกมะกอกสีดำมาด้วยค่ะ มีเรื่องหนึ่งเลยนะคะที่แป้ง confirm เลยค่ะว่าหนุ่มอิตาเลียนเนี่ยเป็นหนุ่มที่คลาสสิกสุดๆ อย่างน้องเฟเด้เนี่ยกินพิซซ่าหน้าเดียวมาตลอดชีวิต ไปพิซซ่าเรียทีไรก็สั่งแต่หน้ามาการิต้านี่เลยค่ะ ในชีวิตนี้กะจะไม่ลองอะไรใหม่ๆเลย เปิดร้านอาหารที่อิตาลีนี่อาจจะคิดหนักกันหน่อยนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เนี่ยหัวโบราณมากๆ ถ้าไม่ใช่เมืองใหญ่ๆแล้วแล้วก็ร้านอาหารไทยไม่ต้องถามหาเลยค่ะไม่มี อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อาทิตย์หน้าอาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยค่ะ เพราะว่าต้องเดินทาง เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง นี้ให้แป้งด้วยค่ะ
You should take a video of me. A video ten minutes.